ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมมีรถ หรูนะครับสวยนะราคาไม่แรงเกินไปที่สำคัญรถคันนี้ไมล์แท้น้อยด้วยนะครับรถคันนี้ เป็นตัว ไม่แพงนะเป็นตัวเริ่มต้นซีดานสปอร์ตนะครับของเจ้า Mercedes-Benz นะครับสำหรับรถสีขาวที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะครับ เป็นเจ้าตัว Mercedes-Benz CLA 250 นะครับ AMG นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 นะครับโฉม W117 ครับ รถคันนี้เป็นปี 16 นะครับ สีขาว ไมล์แท้มือเดียว ไมล์น้อยนะครับ ไมล์เพียงแค่ 30,000 โลนะ ใครสนใจรถคันนี้ครับ ทางผู้ขายแจ้งว่านะครับ ก่อนออกรถสามารถเอารถคันนี้ไปเช็คที่ศูนย์ Mercedes-Benz ได้นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ก่อนที่จะซื้อไปนะครับ รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้นะครับ สีเดิมทุกชิ้นสภาพรถป้ายแดงนะครับ ชุดแต่ง AMG นะ ตัวนี้เป็นตัว250 AMG นะครับ Mac AMG เนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยๆดูไปแต่ละชิ้นแต่ละส่วนของรถคันนี้ทั้งสเปค สภาพและออปชันรถคันนี้กันนะครับเรามาดูไฟก่อนครับ ไฟรถคันนี้ครับ เป็นไฟแบบไบซีนอนนะครับ แล้วก็มี Daytime Running Light เนาะเป็นเส้นยาวนะครับ เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็กระจังหน้าครับ รถคันนี้เด่นชัดนะครับ ก็เป็นแบบ Diamond Grille นะ แล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz นะครับ บ่งบอกถึงเขาเป็นรถยนต์หรูนะ โอเค รถคันนี้น่าสังเกตอีกจุดหนึ่งครับ ฝากระโปรงหน้ารถคันนี้ครับ รถคันนี้ให้ในสายตาผมที่มองด้วยสภาพเนาะ มองด้วยมุมมองของผมนะครับ ผมมองรถคันนี้เส้นสายลายขอบของเขาถือว่าให้มาค่อนข้างแบบ sportman นะครับผมเราดูฝากระโปรงนิดนึงครับ ฝากระโปรงรถคันนี้จะเห็นสันขอบขึ้นมานะ ขึ้นรูปมา จะให้เรื่องของมิตินะ มองในมุมมองด้านข้างนะครับ เราจะเห็นมิติของรถคันนี้ก็จะให้ความสปอร์ตนะครับ ความสปอร์ตเป็นหลักเลยนะครับ อันนี้คือสภาพด้านหน้าของรถคันนี้อยู่ในสภาพด้านหน้าอยู่ในสภาพที่ สวย นะครับ สภาพไฟอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ไฟติดทุกดวงนะครับ อันนี้ให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ น้องอู๋ค่อยๆสไลด์มาด้านข้างครับรถคันนี้นะ ด้านข้างของรถคันนี้ครับแม็กนะครับยางเป็นยางขอบ 18 แม็ก 18 นะครับ เป็นแม็กนะครับ AMG นะครับ ในส่วนของระบบเบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรก นะครับ4ล้อนะ รถคันนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของเขาครับ ก่อนที่เราจะไปจุดอื่นรถคันนี้เป็น panoramic sunroof นะครับให้มานะครับ เป็นหลังคาแก้วนะครับ panoramic sunroof และรถคันนี้ สภาพ สีรอบคันอยู่ในสภาพสีขาวรอบคันสวยนะครับกระจกมองข้างรถคันนี้เป็นกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้าเนาะในที่ครอบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวให้มานะครับ สวยครับรถคันนี้เราเคยรีวิวรถคันนี้มาก่อนแล้วนะครับใครไม่เคยดูสามารถกลับไปดูได้นะครับรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถ ในตลาดยานยนต์ในตลาดบ้านเราที่ให้ได้รับความนิยมเนื่องจากเป็นรถขนาด มันไม่ได้เล็กเกินไปนะและราคาก็ไม่ได้แรงเกินไปนะครับรถคันนี้ไมล์เดิมไมล์แท้มือเดียวนะครับรถคันนี้ราคานะครับอยู่ที่ 1,379,000 บาท 1379 นะครับ 1,379,000 บาทรับประกันไม่มีหนักไม่มีท่วมไม่มีคว่ำลงในสัญญาให้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ในส่วนของด้านท้ายกันนิดหนึ่งครับรถคันนี้ด้านท้ายเขานะ ด้านท้ายของรถคันนี้ครับ ด้านบนครับด้านบนก็มีเสาสัญญาณเนาะ สีดำนะครับ ตัดกับสีขาวให้ดูสปอร์ตไปอีกนะครับในส่วนของกระจกฟิล์มไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับไฟด้านหลังครับเอกลักษณ์เขาเลยเนาะ ตระกูลพวก CL นะครับก็จะเป็นไฟแบบ โฉบแบบไฟแบบตาแบบเหี่ยวๆหน่อยนะครับไฟหลังก็เป็นแบบ LED นะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังให้มาแต่กล้องมองหลังเขาจะเป็นกล้องมองหลังแบบซ่อนเนาะเป็นลักษณะกล้องมองหลังแบบซ่อนด้านล่างครับรถคันนี้นะครับมี ปลายท่อไอเสียที่เป็นปลายท่อคู่นะครับด้านขวา1ด้านซ้าย1เป็นปลายท่อแบบโครเมียมนะครับชาย ของด้านล่างนะครับชายของ กันชนก็จะมีโครเมียมเดินเส้นยาวนะครับทำให้รถคันนี้ดูสปอร์ตรถคันนี้ไม่ต้องพูดถึงครับรูปร่างภายนอกสปอร์ตภายในสปอร์ตด้วยนะพูดตรงๆนะครับภายในรถคันนี้ก็สปอร์ตตามมาเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้ภายในกันนิดนึงคร่าวๆนะครับคร่าวๆกันเลยนะครับ ในส่วนของภายในรถคันนี้ครับรถคันนี้เบาะนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ Alcantara นะ เดินด้ายแดงด้วยนะครับให้ดูรถคันนี้ดูสปอร์ตสภาพเบาะด้านหน้าด้านหลังอยู่ในสภาพ 90% up นะครับกลิ่นของรถคันนี้ไม่อับไม่ชื้นนะสภาพกลิ่นใหม่ๆเลยนะครับผู้ขายแจ้งว่ารถคันนี้ไมล์น้อยอย่างที่บอกไปอ่ะพวงมาลัยรถคันนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย หุ้มหนังนะครับเป็นหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายแดงนะสภาพของพวงมาลัยกิฟครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแล้วก็มีเกียร์คอนะครับบริเวณหลังพวงมาลัยเนาะ แล้วก็ตรงกลางรถคันนี้มีจอ display นะครับที่เอาไว้ใช้งานนะครับในการรับคำสั่งต่างๆมัลติมีเดียนะครับแล้วก็รถคันนี้ครับ กระจก 3 กระจกนะครับเป็น frameless นะน้องอู๋ดูนิดนึง กระจกประตูรถคันนี้เป็น frameless door นะครับเป็นกระจกที่ ไม่มีกรอบประตูนะครับไม่มีกรอบประตูและที่สำคัญรถคันนี้ Memory Seat ได้ทั้งคนขับและคนนั่งด้านซ้าย Memory Seat ได้นะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับรถคันนี้สวยครับช่องแอร์รถคันนี้ด้านหน้ามีทั้งหมด5ช่องนะครับรถคันนี้ไมล์ 30,000 เนาะ สภาพเบาะหลังของรถคันนี้ครับ สภาพเบาะหลังเราหุ้มพลาสติกไว้อยู่นะให้มันไม่มีฝุ่นไม่มีอะไรนะครับสภาพเบาะด้านหลังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับมากๆเลยนะครับ ด้านบนมี panoramic sunroof ให้มานะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปรถคันนี้กันนิดนึงครับรถคันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของสเปคเครื่องยนต์นะครับสเปครถนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้องอู่ขึ้นข้อมูลให้ลูกค้าหรือท่านผู้ชมนิดนึงนะครับรถคันนี้เครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์ เบนซินนะครับ 2,000 ซีซีเนาะ4สูบนะครับแรงม้านะครับอยู่ที่211แรงม้าสูงสุดอยู่ที่211แรงบิดสูงสุดอยู่ที่350 นิวตันเมตรนะครับรถคันนี้เบนซินนะครับ ระบบหายใจของเครื่องยนต์เป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลนะเทอร์โบอินเตอร์คูลเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ7 speed นะครับขับเคลื่อนล้อหน้าเนาะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Spring Strut นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็น Multi Link นะครับยางเป็นยางขอบ 18 นะครับแม็กเป็นแม็ก AMG ขอบ 18 นะ ถือว่าสวยครับรถคันนี้นะครับโอเคนี่คือสเปคของเครื่องยนต์รถของเขาคร่าวๆนะครับ โอเคงั้นสรุปเลยครับก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับใครสนใจรถคันนี้ติดต่อรถดีอยากขาย 062 824 2551 ครับ 824 2551 062 824 251 นะครับสรุปนะครับเจ้าคันนี้ที่อยู่ตรงหน้าผมคือ CLA250 AMG นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 โฉม W117 นะครับปีรถคันนี้ปีผลิตปี 16 ไมล์แท้ 30,000 โล แล้วก็รถมือเดียวนะครับชุดแต่งภายนอก AMG สีเดิมนะครับทุกชิ้นจากโรงงานสภาพป้ายแดงสามารถนะครับที่จะเอารถคันนี้นะครับไปเช็คตรวจสภาพก่อนออกได้นะครับที่ศูนย์ Mercedes-Benz เพื่อความสบายใจนะครับเพื่อความมั่นใจว่าซื้อไปแล้วรถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมาใหม่นะครับรถคันนี้ไมล์น้อยที่สุดเราการันตีไมล์แท้นะครับราคารถคันนี้ย้ำอีกที 1,379,000 บาทนะครับ 1,379,000 บาทสำหรับวันนี้ครับรถดีอยากขาย ผมและน้องอู๋และเจ้าตัว CLA250 AMG สุดหล่อคันนี้ขอลาแต่เท่านี้สนใจยังไงโทรมาคุยต้องการข้อมูลเพิ่มเติมโทรมาคุยกันครับผม สำหรับใครที่ยังไม่เคยติดตามเรากดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเราจะมากับรถสวยๆหล่อๆแบบนี้เรื่อยๆนะครับโอเคครับท้ายนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมเราไปเจอกันคลิปรถมือสองคุณภาพคลิปใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมและน้องอู่ขอบคุณมากครับ